ฝนตกแต่ขายดี บอกเลยว่าใครตอบข้อนี้ได้ เก่งคำเชื่อมระดับเทพเทพเทพกับ Super TOEIC 2025 กับอาจารย์เอมจ้า เฮ้เฮ้ข้อนี้เป็นข้อประเภทอะไร ดูจาก choice ให้เรียบร้อย เป็นข้อประเภทคำเชื่อมนั่นเองนักเรียน <laughs> คำเชื่อมใครได้มาลุยกันครับกับ Super TOEIC นะฮะ ใครตอบได้ตอบมาในคอมเมนต์ ถ้ายังไม่ได้ไม่เป็นไรนะ เซฟคลิปนี้ไว้แล้วดูคลิปนี้ให้จบไปกันเลยครับนักเรียน แปล choice กันก่อนนิดหนึ่งนะ in spite of ทั้งทั้งที่ provided that แปลว่าถ้านะครับ conjunction although conjunction และ unless ถ้าไม่ก็ conjunction เหมือนกัน เอ๊ะ ถ้าเป็นข้อคำเชื่อมต้องสังเกตตรงไหน สังเกตหลังช่องครับนักเรียนว่าเป็นประโยคหรือไม่ The cold and rainy weather The cold and rainy weather เป็นประโยคไหมคำตอบคือ เป็นไหมไม่เป็นเพราะไม่มี verb แท้ verb หลักในประโยคครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้จะเป็นข้อไหนไปไม่ได้เลยก็คือข้อ A นั่นเองครับทุกคน เพราะว่าข้อ A นั้นเป็น preposition เพียงแค่ตัวเดียวตัวอื่นจะเป็น conjunction conjunction ด้านหลังตามด้วยประโยค conjunction ด้านหลังตามด้วยประโยค prep ตามด้วย noun prep ตามด้วย noun conjunction ด้านหลังตามด้วยประโยค เต้นเยอะไปแปลโจทย์หน่อย The outdoor sales event was a great success in spite of the cold and rainy weather. งานขายสินค้านอกสถานที่เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากเลย ทั้งๆที่อากาศมันหนาวแล้วก็ฝนก็ตกอีกด้วย